ออกอาวุธเลยครับ เน้นๆครับ ดูใครจะห่อดูใครจะเหี่ยวดูระบบการหายใจครับ ดูใครจะต้นร้ายปลายแรง ดูใครจะออกศิลปะได้ดีกว่ากันครับ ดึงเข้ามา ปราบสวิน ขอบคุณทีมงานจากหมวดนกแก้วขอบคุณทีมงานสกรรมนาถครับ ผู้นี้ไม่ห่างกันมากมายเพียงใด ปราบอัศวินนี่ก็กรำศึกมาเยอะครับ วันนี้เสริมหัวใจหน่อยเป็นสกอย 100% ยืนมวยสวยทั้งคู่นะครับ นอนยันหลักครับได้ดีครับตรงนี้ ดูกำลัง4 ยัน 5ครับ ดูปลายใครดีกว่ากัน ดูระบบการหายใจของตับของปอดนะครับ ใครจะปอดใหญ่ปลายแรง ดูการดึงเข้ามาไม่ธรรมดาแม่ ออกเจ็บ ออกเน้นๆให้พี่น้องได้ชมกัน บอกว่าแล้วว่าคู่นี้ไม่ธรรมดา เด็กคนนี้นะหัวใจเต็มร้อยนะไม่ธรรมดาครับ ดูครับดู อาวุธอาวุธดูกัน ไม่เท่าไรไม่แตกต่างครับอยู่ที่หัวใจ หัวใจต้องเสริมใจเหล็กครับ อย่าหมดอย่าห่ออย่าเหี่ยวอย่า ดี ตีเนี่ยคนละเม็ดครับ เกากันไปคนละดอก ซ้ายนี่สวยครับ ถ้าเป็นเด็กบ้านดันแล้วผมรู้จักทุกคน ผมอยู่ที่นี่เอง ไม่บอลชิดไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ปราบอัศวินโอเคเลย เดือนหน้าส่งกรุงเทพ ถูกคู่ครับถูกคู่อ้าวคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป ไปที่พันชัยกับบาเบีย มารอที่มุมเลยครับ
ก็ต่อไปเป็นยกที่4นะครับ ยกนี้ก็เขาบอกว่าเป็นยกที่ นักมวยต้องออกอาวุธเต็มที่นะครับเดินหน้านะครับออกอาวุธเพื่อจะเข้าป้ายนะครับใครจะทำสถิตินะครับ ในรายการนี้นะครับ
ดูอันสี่ครับดูอันสี่ พี่เลี้ยงครับ ขอบคุณนงรักกุ้งเผาขอบคุณคอกัมปนาทสอนศึกสอคอกัมปนาท ดูครับดูท้ายๆดูอันสี่อันห้าสองอันนี้แหละ ตอนนี้ราคาได้ขยับใกล้ชิดติดต่อกัน ดูใครออกสูงใครเห็นได้ชัดได้แจ่ม ออกแล้วเข้าตากรรมการ ไม่เห็น ไม่ชัดยังไม่แจ่มครับออกเห็นชัด ใครจะออกเห็นคิดตังครับ ใครออกเห็นออกชัดออกแจ่มรับคะแนนไป ก็น่าจะเป็นมวยเข่าทั้งคู่นะครับ ออกเห็นออกหนักออกชัดรับไป ถ้าไม่แกร่งก็ลำบาก อย่าหออย่าเหี่ยวเขาบอกว่ากองเองคิดตังครับคู่นี้นะครับ สงครามเข่าล้วนๆครับคู่นี้ครับแม่ชัดพอเจอแล้ว โคตร ผลิต ก็ยืนรอคู่เอกดูคู่เอกได้ครับคู่นี้ครับ อย่าหออย่าเหี่ยวนะอย่านะ อย่า มือมามือมา ใครจะเน้นใครจะเห็นออกอาวุธให้มันชัดลูกออกเลยลูกออกเลย อย่าให้มีข้อครหา เน้นไป อ้าวพักยกปรบมือสิพี่น้องปรบมือหน่อย หาดูยากคู่อย่างนี้ ยืนคู่เอกได้เลยหมวดชิดคู่นี้ ไม่ผิดหวังเลย อ้าวพันชัยครับพันชัยมารอที่มุมครับพันชัยกับบาเบีย พันชัยสิทธิ์เจกรนะครับ ทีมงานของอาจารย์ประหยัดมงคลศาสตร์ทีมงานของต่อติ๊ก ต่อติ๊กยิงหรือยำ ยิ้มอ๋อ
ครับมาตรฐานนครบาลทั้งคู่ครับเตรีย
มันยิ้ม
มขึ้นสวนทันทีเลยนะครับ
ก็ดูคู่นี้คุ้มเลยนะคู่เดียวนะ
ครับมาดูการออกอาวุธจังหวะจะโคนการกันการแก้
ครับ
ก็ ยังไม่จากนะครับนี่
กระดูกมวยไม่ธรรมดาทั้งคู่ละขับมันเลยคู่นี้ครับ ทีมงานหมดชิดพระแก้วกับทีมงานของกกรรมนาถ สอนศึกนะ ฮะ รู้แล้วล่ะ คู่ไอ้ตัวนี้ก็ส่งกรุงเทพเดือนหน้านี่ไอ้ตัวมุมแดงนี่เหมือนกัน <laughs> เอาซุ่มเจอซ่อนละงานนี้ <laughs> ถ้าหัวใจมันร้อยเนี่ยมันดังแล้วเนี่ยไอ้ตัวแดงนี่ เด็กหลานผมอยู่ที่บ้านนี่ อ้าว ครับ อะไรที่ว่าแน่ๆมันก็ไม่แน่นอน ถ้ามันต่อยดีส่งกรุงเทพต่อ ผมจะมอบให้กรรมการ ผมว่าต้องมีมุมใดมุมหนึ่งคิดผิดนะครับ ไม่แดงก็น้ำเงินเนี่ยคิดผิดคิดดีๆคิดใหม่ดู หมดยกสุดท้าย
ครับ
ต่อยอย่างนี้ต้องมีเสียงปรบมือครับพี่น้องครับ
รอครับ รอครับรอกรรมการชี้ขาด ทันหรือไม่ทัน
ก็หน้าที่ของกรรมการครับ
ดูอยู่ที่กรรมการครับ
ครับ
โอ้โหครับสุดๆตามครับทันครับ มาแซงปลายปลายครับปลายปลายโอ้โห ก็ถือว่า
กำลัง
สูสีครับ
นายกกำลังเจอมันชนะวันนี้